ลิเก เอช ดี ช่องวันครับ น้องบัส ลูกท่าเรือนะครับ แล้วก็ละครผู้กองยอดเสน่ห์ พี่น้องก็คอยติดตามชมกันนะครับ
ชีวิตของหนุ่ม สิงไพร เป็นผู้ชาย แม่มะลิ แกเลี้ยงใจ ให้ติ่ง ไม่เคยตำหนิ แน่นาย ถึงน้องมะลิ มาลัย ก็อยู่ได้
ขอบคุณมากครับผม
เป็นน้อง มาลีก็คึก ขนอง
ยังวัยรุ่นอยู่เลย
ส่วนมา ลายองก็ร้า
ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลย
ย
ล้อเล่นครับผม ขอบคุณครับที่รอ
เพราะความจนต้องทนหนัก จะหารัก ไม่มี ทั้งโลตัส บิ๊กซี หรือบอกไม่มีกว่าขาย เมื่อยามเข้าเขตหน้าหนาว
นี่หนาวแล้วเหรอเนี่ย
ผมอยากกอดสาวเงินหนัก
ร้อนค่ะ
แต่มันก็ทุกข์ ใจนัก กลัวเขาจะลุกน้ำลาย ผมอยากเคียงข้าง สาวรำขาวๆที่เป็น ลูกเจ้า ลูกนาย
คือเข้าใจอยู่คนเรามันก็ต้องลำบากใช่ไหมล่ะคนเราทุกข์มันก็ต้องอยากรวยอยากสบายใช่ไหม
ฉันธรรมดา
แต่วันนี้ก็ลำบากทนทนไปก่อนเพื่อนเดี๋ยววันข้างหน้าเรายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยเราก็สบายวันข้างหน้า
ชีวิตของฉันถึงแม้ว่าจะจนสิงไพร
เออ
แกชื่ออะไรอ่ะ
สิงห์ไพร
ใช่
สิงห์ขนองนาเป็นเพื่อนกันไงล่ะ
ถึงแม้ว่าชีวิตของฉันจะเป็นคนจน
เออ
แต่ฉันก็โชคดีที่ได้แม่มะลิ
เอาหนาไหม
เป็นคนที่ดูแล
ใช่
แม่ไม่เคยตบตีว่าฉันเลย
เขารักเราเขาจะมาตีเราทำไมเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ที่สำคัญ มาลีมาลัยซึ่งเป็นน้องฉันแท้ๆดูกิริยามารยาทแล้วมันแปลกๆเวลามาเข้าใกล้ฉัน
น้องสาวน้องสาว เออ เฮ้ยแต่ดูแล้วน้องสาวมึงอย่า
มันไม่คิดถึงมึงอะว่าเป็นพี่ชายอะเห็นหน้ามึงยังดูถูกแล้วแบบ แม่งพูดแม่งไม่ถั่ว
เดี๋ยวพี่ตื่นเต้นจังเลยอะ
พี่นะเนี่ย
พี่มาร้องลิเก
เล่นแล้วต้องเต็มที่ไว้ก่อน
เต็มที่เลยนะ
บอกความได้เลยไม่ต้องกลัว
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
พี่สิงห์ไพรจ๋า พี่สิงห์ไพรออกมารับมาลัยหน่อยสิจ๊ะ
เห็นไหมเขาพูดถึงน้องสาวเนี่ยดูบทเนี่ยโผล่มาสักคนหนึ่งแล้ว น้องอะไรเองอ่ะ
บ้านก็เคยเข้าเคยออกทำไมมาไม่ได้นี่เป็นอะไรหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นห้องส่วนตัวเว้ยแล้วน้องว่าผู้ชายจะเข้าจะออกก็ต้องอนุญาตก่อนดิ
เอางี้ลงไปดูซิว่ามีอะไรหรือเปล่า
ฮะ
กลับไปดูซิ
ทำไมไม่เอาใช้ตลกตลอด